กินตับเว้ยกินตับเว้ย วู้ฮู้ เอาตาตุน แกนั่งทำอะไรอยู่ไม่โชว์สักทีหนึ่ง <laughs>
ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทย
โคโยตี้ชอบครับเพลงนี้
ซั่วตำแตงเจ้าหมูออกแรงนั่งตำทำไม
เอาไป
หวานน้องสนใจไหม
เอาฟังเสียงก่อนฟังเสียงก่อนเลย
ตับหมูตับไก่อยากให้น้องกิน
ฟังเสียง อ่ะ วู้ เอาโชว์โชว์โชว์ เป็นไงพัดลม <laughs> เอาไปแล้วครับตุนบินลพบุรี ตัวนี้ครับเริ่มต้นที่ หกพัน ครับตัวนี้
ตัวพี่ชอบกินตับเด็กพี่ชอบให้เด็กกินตับ
เฮ้เฮ้
กินตับมาตั้งแต่เด็ก
เฮ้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 
เด็กน้องคงเข้าใจของหวานของมันของเขาไม่เอาไม่เอาพี่สะบัดก้นใส่ถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายถ้าไปตับแล้วพี่ยอมตายก่อนนอนครั้งใดต้องได้กินตับ
อ้าว เป็นไงตะตุน เป็นไงดูหลังแก <laughs> อ้าว
ไปก็รีบ
ช่วงนี้ครับเสื้อครับสามตัวร้อยครับด่วนเลยครับ
พี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกิน
เดี๋ยวช่วงนี้นะครับใครอยู่ถึงสามทุ่มนะครับเดี๋ยวมีราคาพิเศษอ่า ลดนะครับ ไม่ใช่โละครับ <laughs> ต้องการใช้เงินด่วน เอาลงมาแล้วครับตุนบินลพบุรี อ้าวเฮ้ย เป็นไง
น้ำลายหกห้า
อันนี้แค่รอบแรกนะครับ รอบแรกก็สบายๆกันก่อนนะครับ